สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ทพยากรในสหวิทยาโหรา ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ผู้มาดูแลในรายการ
ท๊อปจะพูดอะไรก็พูดไปเลยนะคะ
ก็มาเหมือนเดิมแล้วทุกรอบ กดแชร์ออกไป คนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แชร์แล้ว เชแรน คำถาม ถามกันเข้ามาได้ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ บอกให้กดแชร์ออกไป คนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์เท่านั้น แชร์แล้ว
มีคนถามมาละ เดี๋ยวยังไม่ได้แชร์ ขอแชร์ก่อนนะคะ
ตามด้วยเชฟรน และ ตามด้วยคำถาม
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะง่ายๆนะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
จ้า อืม
นะ เข้ามากันได้เร็วๆเร็วๆนะ เข้ามาเร็วแซ่ นะ บอกให้กดแชร์ออกไป คนละเก้าพัน
คนละหนึ่งแชร์ก็ได้ค่ะ ขอให้แชร์แล้วกันนะ แล้วก็ถามคนละหนึ่งข้อนะคะ
นะ
ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้
แชร์แล้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ขอคำถามเดียวนะคะ เฉพาะเจาะจงนะคะ ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่สามวันนะคะ เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้น และเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนนะคะ ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีนะคะ เรื่องอะไรบ้าง การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ
อืม
เรื่องอะไรที่อยากรู้มากที่สุด ที่ทุกข์ใจมากที่สุดตอนนี้หนึ่งข้อนะคะ หนึ่งข้อนะคะ เพจนี้สหวิทยาโหรานะคะ เดี๋ยวเราจบเพจนี้แล้วเราจะไปต่อที่ไลฟ์สดดูดวงคนละหนึ่งคำถามที่ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แล้วก็ต่อด้วยยิปซีโอสิริกรนะคะ สามเพจเลยนะคะ อ่ะ มาคนแรก คนไร้ค่านะคะ สวัสดีครับ สิริญญา แชร์แล้วค่ะแหม่ม ภายในสามวันนี้มีโอกาสได้เงินก้อนหลักหมื่นเข้ามาไหมคะ ยาก อาจจะได้ก็ได้นะคะ แต่ยากมาก หรืออาจจะไม่ได้นะคะ คุณปิงปองไม่มีคำว่าผู้แชร์นะคะ
ข้ามไปเลย
แชร์แล้วค่ะ บีสามวันนี้จะมีเงินเข้ามาไหมคะ คุณบีนะคะ
ยังไม่มีครับ
คือไพ่เป็นไพ่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก็ได้
อืม
หรือว่าไพ่จะบอกว่า อะไรคะอาจารย์ทอง
มันไพ่ผู้ถือศีลน่ะไม่ไปหาเงินตรงไหนอ่ะ อืม
แชร์แล้วครับบุตรครับ ผมอยากรู้ว่าพรุ่งนี้พัดจะหายโกรธผมหรือยังครับ แล้วจะติดต่อมาหาผมไหม อันนี้
เอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเขาจะติดต่อมาไหมแค่นี้นะ
กี่คำถามเนี่ย ไม่
ไม่อ่ะ อืม
แชร์แล้วค่ะน้ำความรักมีคนคุยค่ะ
ก็คุยได้เรื่อยๆครับ มีเมตตามหานิยม
แชร์แล้วค่ะโอ้แฟนยังรักเราอยู่ไหมคะ เพิ่งทะเลาะกันเมื่อคืนค่ะ
เขาก็ยังรักเราอยู่นะครับ มีเมตตามหานิยม
ผู้แชร์ขึ้นยังคะ
ยังไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
เนี่ยไงขึ้นของคุณกัลยาณีนะคะ ผู้แชร์ขึ้นแล้ว
อ่ะ ไปครับ
ส้มพรุ่งนี้จะได้รับข่าวล้านไหมคะ ส้มพรุ่งนี้จะได้รับข่าวเงินล้านไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้
มีโอกาสนะ
อืม
แชร์แล้วค่ะปิงปอง วันนี้จะได้เงินคืนไหมคะ
ไม่ได้อ่ะ เขาตั้งใจไม่คืนด้วยไพ่ใบเนี้ย อืม อืม
อาจจะไม่คืนเลย
อืม
หรือช้าออกไปอีกนะคะ
อืม เพราะไพ่มันเป็นไพ่ปวิงเวรา โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ไพ่ใบนี้มันคลุมเครือค่ะไพ่เดอะมูนเนี่ยคลุมเครือ
ท่านอาจารย์โอ
หื
ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุด
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาค่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์ โอ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง
โอ้ใครจะทันนะ
ไอดีไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
เรื่องท้องเราไม่ดูนะคะเปลี่ยนคำถาม
แล้วผมตามนี้ครับ อ่ะ มา
คุณจาท้องแรกอะไรเนี่ยค่ะคุณจาก็ยังไม่ได้คุณจาก็ยังไม่
ไม่ดูครับข้ามไปเลยครับ ไม่มีแชร์ หนูจะขายได้ ขายที่ได้ไหมไม่ไม่มีแชร์ครับข้ามครับ
ไม่มีแชร์ ป๊อกค่ะแฟนเก่าที่ชื่อนนท์เขาจะกลับมาไหมคะเขาคิดอะไรอยู่
ยังไม่กลับมาครับ
เขาอกหักเสียใจไปแล้วค่ะ
ไม่กลับมาครับ สามวันนี้ครับ
แชร์แล้วค่ะปรางโสดปีหน้าจะมีแฟนไหมคะดูเขาสามวัน
คือเราดูแค่ปีนี้ครับดูแค่สามวันนี้ครับ
ดูแค่สามวันมีนะคะ
มีโอกาสมีเข้ามาครับ แต่คุณจะเอาไม่เอามันเรื่องคุณนะ เออ นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปอย่าเรียกโอ้บ่อยดิ
นะ อาจารย์ท็อปเนี่ย
พูดพูดเรื่องชื่อตัวเองมากเอาชื่อคนอื่นเขาเยอะแล้วนะคะ
พลังระดับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะครับ มาเอง บอกให้กดแชร์กดไลค์
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
คนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ มา มีคนถามเข้ามาแล้ว ชื่ออะไร จ่า อ๋อ ไม่ดูครับ
แชร์
เรื่องท้องบอกไม่ดูก็ไม่ฟัง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ดูเรื่องท้องนะคะ
คือคือคุณฟังภาษา เอ่อ ไทยรู้เรื่องไหมครับ ถ้าภาษาไทยรู้เรื่องเราบอกก็ไม่ดูเรื่องท้อง เข้าใจไหม
คุณแชร์แล้วแต่ไม่ขึ้นผู้แชร์คุณนวลจันทร์นะคะ เอ่อคุณจานะคะถามมาใหม่อีกคำถามที่เราจะตอบให้นะก็คือว่าไม่ดูเรื่องท้องไม่ดูเรื่องเลิกกันขาดไหมกับแฟนขาดไหม
อ่า ไม่ดูครับ
คนมีแฟนมีคนอื่นไหมนะคะถ้าเกิดถามความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะถ้าเกิดถามความรักสั้นๆสองพยางค์แบบนี้ขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะหรือว่าจะดูเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเท่านั้นดูสามวันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆให้มันเกิดแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะดูข้างหน้านี้ดูสามวันแล้วก็ถ้า อันนี้นะคะสำหรับดูแบบนี้ก็คือสงวนไว้สำหรับ คนที่จ่ายค่าครูเท่านั้นก็จะมี ดูไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะอันนี้ดูแบบ อะไรกันครับ
ดูแบบทั่วไป
ดูดูแบบส่วนตัวจ่ายค่าครูนะคะดูแบบไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ <sighs> เหนื่อย กดแชร์ออกไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อืม
เหนื่อย ท็อปต้องแชร์แล้ว ไม่ต้องโพสแล้ว ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วท็อป ให้คนอื่นเขาถามมามั่งมา หนูจะขายที่ได้ไหมหนูยังไม่มีผู้แชร์เลยค่ะหนู
ไม่มีผู้แชร์ครับนะผมผมพิมพ์ไปแล้ว
เออ
นะผมพิมพ์บอกเพราะว่าผมมีเครื่องอยู่ประมาณสี่เครื่องในเนี้ย นะมีเครื่องอยู่สี่เครื่องแล้วทุกเครื่องผมอ่ะ ให้ทำให้ดูแล้วว่าต้องมีผู้แชร์ถ้าไม่มีผู้แชร์คุณจะถามพันรอบผมก็ไม่ตอบเพราะไม่ใช่หน้าที่ผมหน้าที่ผมคือตอบเฉพาะผู้ที่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ
จำหมอแล้วว่ากดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ต่อ ต่อให้พิมพ์มาพันรอบผมก็ไม่ตอบนะเออนะ กดแชร์ออกไปนะผมผมบอกดีๆแล้วนะให้แชร์ออกนะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาแล้วแชร์แล้ว
แชร์แล้วรินการเรียนค่ะ รินการเรียนค่ะ
นะเด็กยังพอเข้าใจครับการเรียนมา เอาถือว่าไปได้เรื่อย
ดีค่ะ มีคนติวนะคะ มีคนติวให้ดีค่ะ
ๆอืม
เข้าใจทำความเข้าใจกับบทเรียนนะคะ
นะอืม นะฟังฟังแค่ปักหมุดก็รู้นะมีคนอธิบายก็บอกนะไม่มีผู้แชร์
แชร์สองครั้งแล้วต้องแชร์สาธารณะนะคะ แชร์แล้วตั้งค่าความเป็นส่วนตัวว่าเป็นสาธารณะนะคะ เป็นลูกลูกโลกอะค่ะ เข้าใจไหมคะค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะ
ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ตอบอืม อืม
ถ้าคุณไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราหรือว่าไม่ได้อ่าตั้ง
แชร์ออกให้อืม
เอ่อ
เราก็ตอบให้ไม่ได้อ่า
สาธารณะอะสาธารณะอะ เข้าใจเปล่า
พิมพ์คำว่าผู้แชร์ออกไปเป็นพันครั้งหรือแชร์จริงพันครั้งแต่ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมก็ไม่มีสิทธิ์ตอบเพราะผมบอกแล้วกลางรายการ
คนอื่นทำไมมีได้ล่ะคะผู้แชร์เนี่ยเขามีกันได้เยอะแยะเลยที่เราถามไปที่เราตอบไปเมื่อกี้
เออ คือ อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้คุณอยากเห็นใช่ไหมว่าผู้แชร์เป็นยังไงอ่ะผมจะทำให้ดูแชร์อ่ะเนี่ยแชร์ไม่ว่ามันมีผู้แชร์เด้งขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบก็ได้นะผมอยู่ในเนี้ยนะ ผมไม่ใช่ว่าแบบว่าเออมาแล้วทำไม่ได้เนี่ยผมดูดูเด่นเนี่ยทำไมผมทำได้ผมงงเนี่ยฮะ เนี่ยดูเด่นนะทำไมต้องมีผู้แชร์อ่ะดูคุณดูสามแชร์เนี่ยอ่ะทำไมมันมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อได้อ่ะ เดี๋ยวผมให้แชร์ที่สี่อ่ะแชร์แชร์
จานท็อปอย่าจี้
อ่าไม่จี้นี่ไงก็ทำให้ดูนะเออนะ ทำให้ดูนะอันนี้เรื่องจริงอ่ะนะคือเราไม่โกหกนะเราพูดกันตรงๆนะเออนะเออปุ๊บเดียวรู้เลยเนี่ยอ่ะ เนี่ยไปละหมดละนะถ้าทำได้มีผู้แชร์แบบนี้ผมจะตอบ นะเอาละเวลาผมหมดละนะไปที่รายการอื่นละ
เดี๋ยวไปชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ ถามได้คนละหนึ่งข้อค่ะ
อืม